มากไปปล่อยเข้ามาคุณคุณยังไม่ดูอ่ะ เวลานอนนะไม่ดูนะ อยู่เฉยๆ
อ่ามันเสียดาย เสียดายเวลา
เวรกรรมจริง
อ่า ไอ้นั้น
เอ๊ะจะเอาไปทำอะไรนะว่าเสียดายนี่นะ อันนี้มันผิดใหญ่เลยล่ะคุณรู้ไหมเป็นสาระเลยนะ
อ่า ถ้าไม่ดูนะอาจารย์นะมันก็ฟุ้งไป
ฮะ ก็ฟุ้งก็ฟุ้งอ่ะแหมฟุ้งเราก็นอนหลับแล้วมันไม่ฟุ้งหรอก
มันก็กำหนดหาที่ว่าง
คุณนอนไม่หลับแล้วฟุ้งอาจจะมีประโยชน์อะไร อ่ะจะมีประโยชน์อะไรนอนไม่หลับแล้วก็ฟุ้งไปจะมีประโยชน์อะไร ให้หลับก็ไม่ดีร่างกายจะได้ไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บ แต่เดี๋ยวเป็นโรคประสาทได้แย่เลย เดือนหนึ่งไม่ใช่เวลาเล็กน้อยนะคุณหลายวันทีเดียว
เป็นเตเนี่ย
ถ้าเรานอนไม่หลับทั้งเดือนเนี่ยแย่เลย ไม่ได้ต้องให้เขาหลับคุณอย่าไปเสียดายเลยกลางวันนี้ก็พอแล้ว กลางคืนเสียสามสี่ทุ่มให้นอนหลับแล้ว ไม่เอานะคะอย่างนี้ไม่เอาไม่ดี
ครับครับผม
ไม่ถูกนะผิดนะผิดถนัดเลย
ครับ
ถ้าคุณเสียดายคุณรู้ไหมไอ้เสียดายเนี่ยมันผิดตรงไหน
เป็นเป็นเป็นเห็นเป็นสาระไป
เอานั่นนะสิก็รู้อยู่กับใจแล้วยังจะทำอีก ถ้าเรารู้สึกเสียดายไม่ว่าอารมณ์ไหนทั้งหมดถ้าเสียดายย่อมเป็นสาระ
ครับ
อ่ะแล้วเป็นสาระแล้วมันผิดตรงไหน
อ่ามันเห็นเป็นของที่เป็นเอ่อ เป็นความความผิดที่ว่าไป ฝืนมันนะฮะไปจัดแจงอ่ะไปจัดแจง
ไม่ใช่ ที่ เราเสียดายเนี่ยรู้แล้วว่ามันเป็นสาระทำให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นสาระ
ครับ
แต่ว่ารู้สึกเป็นสาระเนี่ยแล้วผิดตรงไหน
ผิดตอนที่ว่ามันจะนำประโยชน์มาให้
ก็เป็นสาระนะสิจึงจะนำประโยชน์มาให้
ครับผมเออ
จะเรียกว่าผิดยังไงก็เป็นสาระนี่แหละแสดงว่าเขาจะนำประโยชน์มาให้เรา
อ่า
แต่นี่มันผิดตรงไหนอ่ะผิดนี่ผิดจากขั้นตอนน่ะ ผิดจากเหตุผลน่ะผิดยังไง
ผิดนะฮะ
อ่าใครรู้บ้างช่วยตอบ อ่าเป็นเป็นแน่เพราะเป็นโลภะเป็นอัตตาละติจึงจะเป็นอย่างนี้ไงจึงรู้สึกอย่างนี้ไงแต่มันผิดตรงไหนล่ะ
อ่า
มันผิดจากเหตุผลตรงไหน อ่าใครช่วยหาหน่อย
ผิดที่ว่ามันไม่ตรงกับตามความจริงแหละ
ค่ะไม่ตรงตามความจริงไอ้ความจริงคือยังไง
คือความจริงมัน ปกติมันปกติแล้วมันต้องถึงเวลาหลับก็ควรหลับมา
ค่ะอันนั้นก็ถูกละถึงเวลาหลับควรหลับนี่เราไปเสียดายเวลานอนไปเลยไม่นอนเสียดายมันหลับ
อ่า
อันนี้มันผิดมันผิดยังไง
ผิดตอนที่ว่าไปจัดแจง
ค่ะจะแจ้งก็ผิดนะนั่นแหละผิดมากเลย แต่นี่ว่าเป็นสาระตรงนี้มันผิดตรงไหน ที่รู้สึกว่าเป็นสาระเนี่ยคุณเนี่ยเสียดายเนี่ยเป็นสาระจะนำประโยชน์มาให้เราแต่มันผิดตรงไหน
อืมนี่ ผิดที่มีความต้องการใช่ไหม
ค่ะ ก็ถูก
แต่ไม่รู้ว่าผิดตรงไหน
อ่าตรงนี้ว่าเอาละญาติโยมไม่ได้แน่เลย ไม่ได้แน่เลยแง่นี้มา ค่ะไม่ได้กำหนดถูกก็ถูกไม่ได้กำหนด คะ ก็เรามีเราแน่นอนเพราะเราสิถึงคิดอย่างนี้ไง เออความจริงรูปนามไม่เป็นสาระ ความจริงเขาไม่เป็นสาระอันนี้ใช่ นะจะเป็นสาระได้ไง ไม่เที่ยงเป็นทุกข์อ่ะไม่ใช่ตัวตนของเราเลยอ่ะเป็นอนัตตาแล้วจะเป็นสาระได้ไงอ่ะ ตอนนี้เราพยายามจะให้เป็นสาระขึ้นมาจะใช้ได้แล้วมันก็ไม่ตรงกับสภาวะสภาพธรรมของเขาสิสภาวะเขาไม่เป็นสาระหรอกและผู้ปฏิบัติเข้ามาทันอย่างนี้จะได้รู้ความจริงว่ารูปนามไม่เป็นสาระ ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจะเป็นสาระได้หรือ สิ่งใดที่เที่ยงและเป็นสุขเป็นอัตตาจึงจะเป็นสาระ ใช่ไหมอันนี้ไม่เที่ยงอ่ะ ไม่ใช่ตัวตนของเราด้วย แล้วก็เป็นทุกข์ด้วยจะเป็นสาระได้ยังไง อ่าเห็นไหม ค้านกันกับความจริงแล้ว ต้องรู้ทุกตรงกับความเป็นจริง ค่ะ
แต่แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
หมดเวลาสำรวมได้นะครับจะมาเป็นชุดเลยนะ
ค่ะ
สมมติว่าถ้าสำรวมอิริยาบถนั่งได้นะฮะ
อะไรเป็น ค่ะ
ต่อไปเดิน
อืม
หรือยืนอิริยาบถย่อยเนี่ยจะสำรวมได้หมดเลย
ค่ะถูก
แต่พอไม่พออิริยาบถไหนสำรวมไม่ได้นะครับ
ค่ะ
จะไม่ได้ไปหมดทั้งวันเลย
ทั้งวันเลยนะ
อ่าคือได้นิดๆหน่อยๆแล้วหลุดนิดๆหน่อยๆแล้วหลุด
เออคันผิดตั้งแต่ตื่นนอนเลยแหละ
นะฮะ
มาจากตื่นนอนค่ะ
อ๋อ
สังเกตนะคุณสังเกต
ทีนี้ ทีนี้วันไหนเนี่ย ถ้าสำรวมได้เนี่ยมันจะได้ที่ครึ่งครึ่งวันเลย
อ่าค่ะเป็นไปได้ มันต้องมาจากเหตุที่คุณมาจากเหตุผลที่คุณจะนั่ง ก่อนนั่งก่อนนอนก่อนยืนก่อนเดิน อ่าทานอาหารอะไรมันมาจากเหตุตรงนั้นทั้งนั้นแหละแล้วก็ตรงนี้ก็เลยรู้ไปเรื่อยๆค่ะ
ก็บางอย่าง สิ่งที่ชอบใจเนี่ยจะกำหนดไม่ได้ ถ้า
เช่นอะไรที่ชอบใจ
เสียงรถอะไรพวกนี้นะ
ชอบใจเหรอ
เสียงอะไรเนี่ยกำหนดได้ฮะ
ชอบใจ
แต่เสียงนกเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยมามันร้องเพราะมากเลย
อ๋อเสียงที่ชอบใจอ๋อเหรอ
กำหนดไม่ได้ ฮะ กำหนดไม่ได้
อืม ก็ไม่ได้ก็ดูเพื่อนเลย
ไปดูแล้ว
ดูซะเลย
มันแปลกจริงเลยสู้ไม่ไหว
เหรอฮะ
กำหนดน้ำได้เย็น
เสียงมันเพราะมากนะ
ถ้ามันเพราะมากก็
นกอะไรเนาะไปดูหน่อยจะสีสัน
ไม่รู้ไม่รู้เป็นนกอะไรครับ
เขาไม่ดูได้เหรอ
ไม่ได้ดูอ่ะ
โอ้เก่งมากเลยที่จริงแล้วไม่อยากจะดูนะ เขาอยากเหมือนกันแต่ไม่ดูเองเนาะ
ไม่ ต่อไปดูอ่ะ
อ๋อ
แปลกใจด้วยว่าโอ้โหถ้าเสียงชอบใจเนี่ยมันกำหนดไม่ได้
อ๋อ
แต่เสียงที่ไม่ชอบเนี่ยกำหนดสะดวกกว่า
ค่ะอันนี้ก็จริงค่ะถูกแล้ว
อ่า มัน
ชอบก็ต้องไปกับเขาสิ
ครับผมอ่ะ
อ่า
แล้วก็
อย่างนี้แหละคุณ
เออไม่มีอะไรครับ
ค่ะ
อยากจะถามว่าสำรวมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มาจากปัจจัยอะไร ตัวเหตุตัวปัจจัยที่ทำให้เกิดการสำรวมได้
อ่า ถ้าจะว่าโดยโดยโดยที่ ทุกสิ่งแวดล้อมก็คือ วิเวก แต่ก่อนอื่นต้องมีสุตะทั้งนั้นแหละคุณ
สำรวมเนี่ยนะฮะ
ค่ะต้องมีสุตะมาก่อนแล้วก็ได้วิเวก
มาจากโยนิโสมนสิการได้ไหม
มีวิเวก ได้ด้วยโยนิโสมนสิการก็ต้องมาจากสุตะ
คือ
ค่ะ
เมื่อประชุมธรรมครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
ผมตั้งใจออกจากห้องเนี่ยจะสำรวม จะไม่ช่วยเขาเก็บเก้าอี้
อ่า
แต่แล้วก็เรียกไปเข้าห้องน้ำแต่ทางที่ผมไม่ทุกข์อะไรเพื่อจะหลีกคนนะ พอเข้าเป็นโตไปหมดแล้วแล้วผมเหลืออยู่คนเดียวไปที่ปิ่นโต
อ่า
วันนั้นเนี่ยแต่ รับปิ่นโตไปจนถึงค่ำเลยผมสำรวมได้ตลอดเลยแม้แต่ทานข้าวสำรวมได้
อ๋อ อ๋อ
แปลกมากเลย
เหรอฮะ
อ่า มันมาเป็นชุดๆพอมันหมดปุ๊บเอาละสำรวมไม่ได้ก็ไม่ได้ไปเรื่อย
อ๋อ แปลกดีนะ อ๋อ
แล้วมันมาผมว่ามัน มาจากโยนิโสได้หรือเปล่า
ก็ถูกค่ะ
ถูกนะ
โอโยโสค่ะใช่
แต่อาจารย์บอกมาจากวิเวก
อ้าวก็คุณได้แล้ววิเวกคุณก็ได้แล้ว
มาจากสุตตะ อ๋อ
ค่ะคุณก็ได้แล้ว
แต่ว่ามันไม่ค่อยมาบ่อยๆมันนาน
ค่ะ ก็ต้องรู้เหตุครับสิคุณสังเกตสิ สังเกตตัวสังเกตน่ะจะได้ศึกษาเขา ว่านี้มาจากเหตุอะไรเพราะเหตุอะไรจึงถึงรู้อย่างนี้เพราะเหตุอะไรจึงไม่รู้
ครับ
มันต้องมีเหตุทั้งนั้นนะคุณ
แต่ทีนี้มันข้อเสียว่าพอมันมีอย่างนั้นแล้วอยากให้มันเกิดอย่างนั้นอีก
นี่อ่ะสิตรงนี้ก็รู้ว่าเป็นข้อเสียแล้วทำไมจึงยังอยากอีกอ่ะ
อันนี้ มันมันเลิกเลิกไม่ได้มันเลิกไม่ได้
ก็อยากนี่เราต้องละ ไม่ใช่เรารู้ว่าผิดนะเรารู้แค่เป็นนามเท่านั้นก็พอแล้ว เวลาอยากอ่ะ
มันต้องการ
ไอ้นี่อยากแล้วเราก็ทำตามเขานี่ ก็ต้องการนะสิฮะเพราะอยากเองต้องการ
เพราะว่ามันพอ
ต้องการจะให้รู้อย่างนั้นอีกเราก็รู้ว่าไม่ถูกมันผิด ความจริงที่เรารู้ได้ไม่ใช่เพราะอยาก ที่รู้ได้เพราะอะไร
เพราะการ โยนิโสมัน
อ่ารู้ได้เพราะเหตุนั้นใช่ไหม
ใช่
อันนี้เราก็รู้แล้วนี่แล้วทำไมเรามาอโยนิโสล่ะ
โยนิโสไม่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 ขึ้นอีก
ค่ะก็อโยนิโสมีแล้วอโยนิโสที่ไหนจะมี ค่ะก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ทำผิด
เพราะเพราะว่าทำไม เพราะว่าทำไมถึงต้องการ พอมันเกิดการสำรวมได้แล้วเนี่ยโอ้โหมันสะดวกมากเลย มันไม่มีการไปนับวันนับอะไร
แล้วก็เหตุอะไรจึงสำรวมได้
ต้องตั้งใจก่อน
ตั้งใจยังไง
ตั้งใจว่า ต่อไปเนี่ยจะสำรวมไม่ได้
อ๋อ
แต่ให้มัน
จะสำรวมให้ได้ก็เป็นอโยนิโส ไม่ใช่มาจากว่าเพราะเหตุนี้
ไม่ใช่เพราะอย่างนี้
ค่ะ เนี่ยคุณมันก็อะไรอ่ะ ตีกันไปตีกันมาอยู่นี่แหละคุณต้องสังเกตเหตุทุกเรื่องเลยล่ะมาจากเหตุทั้งนั้นเลย
ครับผม
แต่ถ้ามันผิดแล้วไม่มันไม่เหมือนเดิมแล้วก็รู้ว่าไม่เหมือนเดิมแล้วก็ควรจะเลิกทำอย่างนั้น คือไม่ทำอย่างนั้น
ครับผม
ค่ะ เรารู้ว่าเราเนี่ยต้องมีอะไรผิดมาแล้ว ค่ะ แล้วเราก็ไม่ทำอย่างนั้น เราก็อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆค่ะอยู่เฉยๆก็ชื่อว่าสำรวมแล้วไม่ทำสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้ว
อืม ครับผม กลางคืน
ถ้าไม่จำเป็นเราจะไม่ ไม่ใช่อิริยาบถแต่ไม่ใช่คิดไว้ ถ้าคุณคิดไว้ก็ผิดอีกอ่ะ เพียงแต่ว่าเราเข้าใจวิธี
ครับ
อ่าเข้าใจวิธีแล้วเราก็ไม่ทำ ไม่ทำอย่างนั้น ทำอย่างที่คิดไว้อะไม่ถูกนะฮะ แค่นี้อ่ะ ค่ะ
กลางคืนอย่าอย่าไปกำหนดมัน
ค่ะ
กลางคืนอย่าไปดู
กำหนดไม่ก็คือไม่กำหนดเลยของคุณกำพักเลย ข้ามลงมานอนเลยคุณไม่ต้องกำหนดละเลิก
ครับผม
ค่ะนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไปหาหมอซะหรอก <laughs> นะคะอายุมากแล้ว
ครับไม่มีอะไรครับ
ค่ะค่ะสาธุสาธุค่ะ อ่าเป็นไงบ้างหนูค่ะสาธุ
เมื่อคืนนี้ นอนเช้าไปหน่อยตื่นกลางดึกแล้ว
นอนเช้าไป
นอนไม่หลับ
ก็มันนอนหัวค่ำเยอะมันก็นอนตื่นดึก
นอน ก็
อืม
นอนเยอะมันมันนึกว่าเอ๊ะทำไมนอนไม่หลับมัน
อ่า
มันนอนมากไป
ค่ะก็ไม่เป็นไร
ก็แต่แรกก็จะไปข่มให้เขาหลับต่อแล้วเขาก็ไม่หลับก็ ดูก็ดูรูปนอน
นั่นสิเขาไม่หลับควรจะดูลูก
เสร็จแล้ว ไปดูรูปนอนเดี๋ยวเราดูมากๆเนี่ยก็ได้ยินจันบอกว่าถ้าดูมากๆมันก็ยิ่งจะไม่นอน <laughs> ก็ เลย ฟุ้งฟุ้งไปคิดถึงบ้านกิเลสก็จะชวนกลับ
อ๋อ
ก็ครบแล้วล่ะสองอาทิตย์บอกทางบ้านก็พรุ่งนี้กลับได้
เหรอ เหรอ
<laughs> ก็ก็คิดกลับบ้านจ้ะ
ครบสองอาทิตย์แล้วเหรอ
ค่ะแล้วหรือก็ เอ๊ะมาเอ๊ะศรัทธาพามากิเลสจะพากลับหรือก็เอ๊ะไม่ได้แล้ว แล้วคิดแล้ว
อ๋อ
อันนี้เอ๊ะเขาก็คิดคิดหนูก็เอ๊ะ ไปบังคับจะให้เขานอนด้วยบังคับไม่ให้เขาคิดด้วยก็มันก็เดือดร้อน สักพักหรือก็อ้อ
ถูกป่ะ
ผิดผิดเนี่ย
ถูกไหม
หรือก็มานึกได้ว่าอาจารย์บอกว่าอะไรก็เลยดูเขาอ๋อที่แท้ ธรรมชาติของเขาบังคับไม่ได้เขาไม่นอนเขานอนพอแล้วก็ดูไปแล้วกัน
ก็นั่นน่ะสิกรณีที่นอนพอแล้วอย่างนี้ใช่ไหมเป็นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร อ่าไม่ใช่ว่าเออหัวค่ำก็ไม่หลับไอ้ดึกดึกนอนนิดเดี๋ยวไปตื่นอีกแล้วเอออย่างนี้มันก็ไปอย่างเราก็ไม่สนใจ ปล่อยมันหลับไม่ต้องดูไม่ต้องใส่ใจ
แล้วก็เลย โยนิโสใหม่ว่า
อ่า
ก็ดูเขาออกธรรมชาติของเขาเงี้ย
อ่า
เขาเป็นนามพอตรงนี้พอรู้ว่าเป็นนามแล้วก็เลยแบบว่า
อืม
ไม่คิดเรื่องกลับบ้านแล้วแล้วก็เลยก็ดูรู้สึกเบาๆแล้วก็สักพักนึงก็เลยหลับไปได้
อืมก็ใช่
แล้วก็ตอนกลางวันก็อย่างดูรูปนั่งอยู่แล้วก็ไปฟุ้งไป คิดนึกทีแรกก็ ปุ๊บพอรู้ปั๊บว่าคิดนึกรู้ฟุ้งก็ปุ๊บกลับเอากลับมาที่รูปนั่งอีก มันก็ดึงกันหลายเมื่อก่อนก็จะเป็นอย่างนี้บ่อย
อืม
พอมันไม่ได้ก็จะเปลี่ยนอิริยาบถเลยว่าลุกขึ้นเดิน
อ๋อ
ตอนหลังว่ามันก็เป็นอย่างนี้มันสู้กันบ่อยก็ พอจะเอ๊ะอาจารย์บอกว่า ก็เลยคิดใหม่ว่าอ๋อดูเขาดีกว่าเขาฟุ้งก็ดูเขาฟุ้งดูเขาเอาเขาคิดนึกก็ดูเขาคิดนึก
เออ
พอเขาเป็นนามธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้ พอรู้ว่าอ๋อธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้เขาเขาเป็นนามเนี่ย มันรู้สึกมันโปร่งโล่งแล้วก็มันรู้สึกว่าหลงหลงยึดหลงแบกตั้งนานเหมือนคนวางอะไรไปพักนึงมันก็โปร่งใจไปพักนึง
อืม อืม
แล้วมันก็เลยกลับมาเองกลับมาดูรูปนั่งต่อได้
อ๋อ
ก็เลยว่าอ๋อไอ้ที่ว่า แยบคายอุบายที่แยบคายได้เข้าถึงเข้าใจตรงนี้ว่าเพราะเราเราไม่มีได้โยนิโสด้วยอุบายที่แยบคาย
อ่า
เมื่อก่อนเราจะทำจัดแจงไปบังคับเขาอยู่เรื่อยอยู่เรื่อย
อืม
อันนี้ก็เลยเข้าใจขึ้นบ้างแล้ว
สะดวก เออก็ดีใช้ได้
แล้วก็ ซักผ้าก็
อืม
รู้เหตุว่าไปซักแต่ว่าอีตอนซักมันก็จะเพลินไป
อืม
เพลินว่าเพลินจนมันเสร็จ แล้วก็ทานข้าวก็ เวลาทานก็ รู้เหตุว่าแก้ทุกข์
อืม
แต่บางครั้งก็เร็วไปหน่อยเคี้ยวไม่หมดก็เอื้อมไปตัก แต่ก็รู้ว่ารู้ว่าไปก่อนก็สำรวมใหม่
อืม
ก็ค่อยๆฝึกตรงนี้เลยค่ะอาจารย์
อ่าค่อยค่อยฝึกฝึกถูกแล้วก็ใช้ได้นะ
ค่ะ
เออรู้ไม่บ้างไม่รู้บ้างไม่เป็นไรแต่ฝึกถูกแล้วก็ใช้ได้
ขอบคุณ
อ่ะ เป็นไงบ้างคุณนิตา
ก็เมื่อที่แล้วอาจารย์ให้ไปสังเกตว่าเวลาทานข้าว
อืม
ก็ ก็เริ่มดีขึ้นนะมีสำรวมมากขึ้น
อ๋อ
ก็ดูไปเรื่อยตั้งแต่หยิบปิ่นโตแล้วก็เอาไปก็เริ่มรับประทานรู้สึกว่าตอนแรกๆที่มาเนี่ยมันจะทานแบบเกินอิ่มทีนี้ระยะหลังๆนี่สังเกตแล้วว่าดีขึ้น สติก็ดีขึ้นแล้วว่ารู้สึกว่าอิ่ม ก็รู้สึกไม่งั้นก็จะเกินตลอดที่รู้ว่าเกินเพราะว่ามันจะแน่น <laughs> ทีนี้ผม
มากไปใช่ไหมอาหารมากเกิน
ไม่ใช่ค่ะตอนแรกๆที่ทานมันเกินอิ่มนะคะไม่ได้สำรวมมันเป๋อไปเรื่อยทีนี้ระยะหลังๆนี่ก็มีสำรวมมากขึ้นก็
อืม อ่า
ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเออตอนนี้พอแล้วนะอิ่มแล้วนะ
อ่า
ก็อย่างอื่นก็อย่างซักผ้าอาบน้ำก็ดูดีขึ้น
อ๋อ
อย่างที่ว่าไม่ค่อยเปลืองน้ำเพราะว่าไม่งั้นเราก็ตักอยู่เรื่อยเลยปกติมันเป๋อไปอีกนี่ค่ะ
เหรอ
ทีนี้พอมีสติแล้วอะไรทุกอย่างมันเหมือนกับประหยัดไปในตัวเลย
อ๋อ
ก็
พอดีพอดี
พอดีพอดีค่ะก็ โดยรวมแล้วดีขึ้นนะคะอาจารย์แต่ว่าบางครั้งก็ขาดโยนิโส พอไปนั่งในที่ที่มันสบายๆที่มีลมพัดเข้าประตูเงี้ยเราก็ลืมไปว่าอ่านี่เราลืมไปนะพอชอบพอรู้ว่าตรงนั้นสบายเราก็ไปว่าไปนั่งอีกเงี้ยก็นั่งไปแล้วก็ช่างมัน มีขาดโยนิโส
เวลาเวลาจะไปนั่งเราก็หาที่ที่สบายสบาย
ค่ะก็ลืมโยนิโสตรงนี้ไป มันก็ยังมีอยู่ค่ะยังมีเผลอยังมีจัดแจงบ้าง
ค่ะ แต่ว่าไม่
มีนี้ค่ะ
ไม่ยังไม่มีนิ่ง
ยังยังไม่มีค่ะ
ๆคอยคอย <coughs> คอยใส่ใจคอยสังเกตนะ
ค่ะหนูคอยสังเกตเขา
ค่ะ
พอมีพอเริ่มมีเนี่ยเราก็จะรู้ทันทีเลยอันนี้ไม่ถูกแล้ว
อ๋อแล้วเริ่มยัง
พอพอมีบ้างนิดๆเราก็เราก็จับจุดเขาได้ว่าตรงนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ ก็ก็หยุดเขาแล้วก็ไม่ใช่ว่าไปไปกำกับให้เขาหยุดนะคะรู้เขาว่านี้มันไม่ถูกทาง ก็
ถ้าสังเกตอยู่เราก็รู้สิคุณ
ค่ะก็จะรู้เลย
และไอ้เป๋อเป๋อไอ้อะไรที่ไม่รู้ไม่รู้อะถ้าสังเกตอยู่ไม่มีอะเขาจะไม่เป็น
ค่ะ
เพราะเราขาดสังเกตนะเดี๋ยวก็เป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ถ้าตัวสังเกตมันไม่มี
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ไอ้ที่นิ่งๆไปสงบสงบก็เพราะขาดสังเกต
ค่ะ
ค่ะมาจากการไม่สังเกตทั้งนั้นเลย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มีท่านนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ
อันนี้ต้องอาศัยสังเกตค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ไงบ้างคุณอ้อย ค่ะ
ก็ยังมีง่วงนอนนะคะ
ยังยังง่วงเนาะอ๋อ
ตอนช่วงบ่ายๆ ก็ไปอาบน้ำอาบน้ำก็บาง
ค่ะ
ตอนก่อนไปอาบแล้วก็รู้เหตุแต่ว่าช่วงอาบไปบางทีมันจะเผลอ ติดสบายอะค่ะ
อ่า ค่ะยังยังนั่งอยู่ ยัง
ตอน ทานข้าวก็
อ่า
บางทีก็เผลอ มันจะเผลอทุกทุก ทุกอิริยาบถละค่ะ
อ่าฮะ
ก็พอค่ะ
แต่ได้รู้ไง ได้ได้รู้มั้งเราเราเราเป็นอย่างนี้แหละ
ค่ะ
เหมือนกับเราอยู่ข้างนอกคุณเนี่ยทำอย่างเงี้ย
ค่ะ
ที่คุณมาเผลอตรงเนี้ยหมายถึงคุณทำความเคยชิน เคยชินทั้งนั้นอ่ะ เราเคยทำงานก็จะทำอย่างนั้นแต่นี่เราคอยสำรวมใช่ไหม
ค่ะ
คุณก็เลยรู้ว่านี่เราเผลอ
ค่ะ
เราไม่รู้ตรงนี้ก็เป็นอันว่าไปอื่น อ่า แต่รู้เหตุไหมตื่นนอน
รู้ค่ะ
อืมก็ยังดีนะรู้
ทีนี้พอ เวลาเราที่เราออกไปเดินข้างนอกเนี่ยแบบใจเราคิดว่าเฮ้ยข้างนอกแดดไม่มีแล้วน่าจะสบายออกไปเดินข้างนอกดีกว่า
อ่า อืมอ๋ออยากหาสบาย
ทีนี้พอพอคิดไปอย่างนี้แล้วเนี่ย
อืม
นึกได้ว่าพระอาจารย์สอนมาว่าไม่ให้ไปเพราะอยากไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยไม่ทราบจะวางใจยังไงแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็อยากไปนั่นแหละ
เออ ไม่อยากไปกัน
แต่เราเหมือนเราก็คิดเหตุผลใหม่ว่าที่ไปนี้เพื่อแบบเพื่อเพื่อให้มันสะดวกนะเพราะอยู่ข้างในมันร้อนอย่างเงี้ยไม่ทราบว่าถูกไหม
อืม อ๋อ อ๋อ
แต่เราก็ออกไปเพราะว่าถ้าอยู่ข้างในเดี๋ยวมันจะง่วงนอนอีกอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็จะไปเดินข้างนอก
ว่าไง ค่ะอาจอาจจะถูกมั้ง นะมันอยากอะอยากมันมีอยู่หรอกนะไม่เป็นไร
ค่ะ
อยากนี่เป็นเป็นอะไร
เป็นตัณหา
อยากเป็นนาม
เป็นโลภเป็นนาม
อยากเป็นนามแต่คุณไม่ได้ทำตามความอยากนี่คุณเล่าตรงเนี้ย คุณไปคิดก่อนว่าเราจะออกไป
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
พอคิดเสร็จแล้วนี่เราออกไปได้ไหมคะ
ฮะ หาเหตุผลเพราะข้างในมันร้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าข้างในมันร้อนไม่สะดวก แล้วก็ทำให้ง่วงเราจึงออกมาข้างนอกอย่างนี้ได้ ค่ะแต่ก็อยากก็มีแต่ไม่เป็นไรความจริงเนี่ยรู้ว่าอยากแล้วไม่ได้ทำเนี่ยไม่ผิดหรอกคุณ เพราะไอ้เรื่องนามเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละอะไรที่ไม่สะดวกอย่างหนึ่งที่ไม่สบายอย่างนึงเขาต้องมีการนำเลย อ่านำอยู่เสมอเลยแต่ทำตามหรือเปล่า เขานำแล้วมันยังไม่มีเหตุผลเราก็ไม่ได้ทำ เราก็พิจารณาก่อนอ่าเหตุผลมีก็ทำถ้าไม่มีเหตุผลก็ไม่ทำ มันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมฮะ อ่าไอ้เรื่องไอ้เรื่องกิเลสเกิดนี่ไม่สำคัญเลย เพราะกิเลสเกิดเนี่ยทำให้เรารู้จักเออไอ้ตัวอยากมันเป็นอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยรู้สึกอยากนะคือลักษณะอย่างเงี้ยปกติเราไม่รู้หรอกคุณ ไม่เคยรู้จักกิเลสเลยกิเลสเกิดก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ก็ทำตามกิเลสหมด อันนี้ได้พิจารณาก่อนนี้ใช้ได้นะ นะนั่นแหละเหตุผลทุกเรื่องคุณจะทำอะไรขอให้มีพิจารณาแต่ก่อน เออจำเป็นแล้วค่อยทำแต่ว่าบางทีก็หลอกให้นะ <laughs> แต่ก็อย่าเชื่อเขาอ่ะคือมีเหตุผลแล้วทำแล้วไม่เชื่อหรอก มีเหตุผลแล้วเราจึงทำเมื่อไม่ควรเราก็ไม่ทำ นะ อย่างนี้ใช้ได้คุณ
ทุกทุกอิริยาบถก็จะมีฟุ้ง
เป็น อ่าใช่มีปุ้งปุ้งปุ้งไม่ผิดหรอก
ฟุ้งแล้วก็พอ พอรู้สึก ก็หยุดแต่บางทีเป็นฟุ้งในเรื่องที่ชอบมันก็ฟุ้งต่อ
อ่า อ่าใช่
หยุดแล้วเดี๋ยวมันก็ฟุ้งต่อเรื่องเดิมนั่นแหละ
จริง ใช่ ไปกับเขาด้วย
ก็
อ่า
สลับอยู่แบบนี้แก้ทุกข์แล้วก็มีฟุ้งมี
อ่าแต่ทางที่ควรนะรู้ว่าฟุ้งก็กลับมารู้รู้ที่ไหน
กลับมารู้ที่อิริยาบถใหญ่อะค่ะ
นั่นแหละใช่แล้วถูกต้อง มารู้ฟุ้งก็กลับมารู้รูปอิริยาบถใหญ่ๆที่กำลังมีอะนะ
ทีนี้คำว่าสำรวมนี่สมมุติว่าถ้าเรานั่งอยู่ใช่ไหมคะ
อ่า
เราก็ยังอยู่รูปนั่งแต่ว่าเวลา เกิดทุกข์เช่นเมื่อยเนี่ยเราก็ขยับตัวเล็กน้อยแต่ยังรูปใหญ่ก็คงยังเป็นนั่งอยู่
ค่ะรูปดั้งยังเป็นรูปดั้งอยู่
ค่ะแต่อิริยาบถเล็กๆเนี่ยจะจะเปลี่ยนไป
ค่ะ
หรือว่าเราคันคันศีรษะว่ามีมดไต่เงี้ยเราก็เอามือไปหยิบมดออกนี่เราก็เกาอะไรเงี้ยอย่างนี้ถือว่าไม่สำรวมหรือเปล่าคะ
อ่า ไม่ถือเพราะมีสติใช่ไหมเพราะรู้นี่
ไม่ใช่ใช่มีค่ะ รู้
นี่แหละยาบทย่อยนี่แหละเป็นสัมปชัญญะรู้นี่รู้
อ๋อค่ะ ถึงเราสมมุติว่า ไม่มีเหตุแต่บางเราเผลอยกมือขึ้นมาดูในขณะที่เรานั่งอยู่พอเราเผลอ
อันนั้นเรียกว่าเผลอค่ะ
เผลอ
เผลอก็ไม่ผิด
อย่างนี้ถือว่าไม่สำรวมหรือเปล่าคะไม่
ค่ะไม่ผิดหรอกก็มันเผลอไง
ก็ ก็มันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรคุณก็ยังดีนะดีตั้งเยอะนะ ไม่ได้นะ ค่ะ อย่างอื่นๆก็เหมือนกันนะคุณนะ เข้าใจแล้วคุณจินเป็นไงบ้างคะคุณจิน บอยบอยฟังอยู่เข้าใจไหมลูก บอยเข้าใจมั้งไหมเนี่ย
เข้าใจ
เข้าใจเหรอเข้าใจว่าย่าพูดว่าไง
เข้าใจก็ไอ้เผลอๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเวลามี
ไอ้ก็เผลอ อะ เผลอเป็นไงเผลอผิดไหม
ก็มันไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่นะ
เออของบอยบอยยังเผลออยู่ว่างั้นเถอะ
ก็คิดแต่ก็เวลาเราเผลอไปอย่างเงี้ยฮะแต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ารู้สึกตัวอย่างเงี้ยครับ
อ่า ยังไม่ค่อยเข้าใจก็ยังไม่มีอ่ะ
ก็พอคิดอะไรเรื่อยๆแล้วก็พอพอ พอพอเรารู้แล้วว่าเราคิดเรื่องอื่นเนี่ยเราก็จะเริ่มคิดเรื่องนั้นแล้วก็กลับมาดูอย่างเงี้ยฮะแต่
อืม เออ ดูดูดูอะไรกลับมาดูเลย
ดูที่บอกว่ามาดูรูปที่เรากำลังเป็นอยู่อย่างนั่งอยู่อย่างเงี้ยครับก็กลับมาดูแต่ทีนี้ก็สงสัยว่าไอ้ที่มันดูอยู่เนี่ย
เออ
มันรู้ได้ยังไงว่าเราดูอยู่หรือว่าเราคิดเอาเองแต่ถ้าไม่คิดเอาเองเนี่ยมันก็ไม่ได้คิดว่า ไม่ได้คิดว่าเรานั่งนะครับ แต่ว่าคือเรานั่งจริงๆเนี่ย
ไม่ได้คิดว่าเรานั่ง นะ
เพราะว่าเรานั่งอยู่นะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้นั่งอยู่แล้วเราคิดเนี่ยมัน
มันก็ไม่ตรงกับความจริง
มันไม่ตรงกันแต่ทีนี้มันก็ยังมีความ ไม่ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เรารู้สึกเนี่ย มัน ใช่รูปนั่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ้าวก็แล้วเราเรามีไหมท่านั่งมีไหม
มันมันมีนะแต่ทีนี้ก็ ก็บอกว่าให้เราไม่ได้รู้ทางตาใช่ไหมฮะ
ก็ใช่
เรารู้ทาง
เอ่อทางใจ
ทางใจไป
ใจนั่นแหละรู้แต่เราใช้คำว่าดูหมายถึงใจดู รู้สึกก็ได้นะใช้คำว่ารู้สึกก็ได้
เนี่ยมันก็
รู้สึกอยู่ที่ไหน
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
พอพอเราคิดเรื่องอื่นเนี่ยเราก็จะกลับมาดูกลับมาดู
อืม อ่ามาใส่ใจรูปนั่ง
นะแต่ถ้าเป็นเรื่องทำอย่างอื่นอย่างเช่น
อ่า
อะไรอาบน้ำแปรงฟันอย่างเงี้ยฮะมันก็จะไม่ค่อยมีสำรวมอะไรหรอกครับก็จะทำทำไปก่อน
อ่า เออ เคยชิน
นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินข้าวล่ะ
กินข้าวครับกินข้าวก็ไม่ไม่ได้สำรวมนะฮะ
เหรอ
มาก็กินก่อน
อร่อยกินอร่อยไปเลย
สำรวมไปก่อน กินไปเลยฮะ
เออกินไปเลย
ก็สำรวมเอาไว้ก่อนนะ
เหรอไม่รู้เหรอกินอะไรก็ไม่รู้
ไม่ได้คิดเลย
ไม่ได้คิดเหรอ
อ่า
ไม่รู้สึกเลย
มัน
คิดเอามันไม่ถูกนี่ต้องรู้สึก
มันเป็นมันเคยชินนะฮะ
อืมเคยชิน
มันจะเป็นอย่างนี้
ไม่ทันจะรู้เรื่องอะไรกินไปเลย
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรต้องทำเนี่ยครับคือไม่จำเป็นต้องไปอาบน้ำไม่จำเป็น
อ่า อ่า
ต้องกินแบบนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย
อ่า
เราพอคิดปุ๊บไปแล้วอื่นก็จะกลับมา
เออเออถูก
ได้อย่างนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ครับ
อ่ากลับมาได้ แต่ไม่เป็นไรยังใหม่อยู่แล้วเราไม่เคยเนาะค่อยๆหัดไปแล้วมันจะค่อยๆรู้ไปเอง อย่าใจร้อนนะกันเนาะ อ่าอย่าใจร้อนเวลาที่เขาคิดปรุงไปเราก็กลับมารู้รูปนั่งถ้ากำลังนั่งใช่ไหม อ่าถ้ากำลังนอนก็รู้รูปนอนกำลังเดินก็รู้รูปเดินรูปเดินอยู่ตรงไหน
ก็อยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่ค่อยได้เดินหรอกนะ
ไม่ค่อยได้เดินนะอ๋อ
ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่
อ๋อลูกเดินแล้วเข้าใจว่าไงลูกเดินอยู่ที่ตรงไหน
ก็ที่บอกว่าเวลาเก้า
เออเวลาก้าวที่ก้าวไปนะเออก้าวไป
เก้าเก้า
อันนี้ไม่เป็นไรมันยังใหม่มากหนาเลยนะอ่าค่อยๆใส่ใจไปแต่ตอนกลางวันนี้จะต้องกินข้าวแล้วนะถ้าบอยไม่หิวก็ไม่ต้องกินเนาะ นะ ไม่หิวก็ไม่ต้องกิน คือไม่จำเป็นไง ถ้าจำเป็นแล้วค่อยกิน จะได้ไหม ใจนะ ใจ ตอนนี้ยังอิ่มอยู่ป่ะ
อิ่มอยู่นะยังไม่หมดเลยนะครับ
เหรอ
ตักไว้แล้วก็ล้างปิ่นโตไว้
ยังไม่หมดเลย
มันเยอะอะ
อ๋อให้เยอะเลย อ๋อ
แจกปิ่นโตเลยครับ
เหรอ อ๋อยังไม่หมดก็ไม่ต้องกินแล้วเดี๋ยวกินกลางวันเอาไว้หิวก่อนนะ ไอ้ของเก่าคง อ่ะเขา
ของเก่าก็ตักใส่จานไว้
คุย
ห้องจานนะ
แล้วจะกินอีกเหรอ
ก็กลับไปกินต่อ
อ้าวแล้วกันแล้ว <laughs> เดี๋ยวกินต่อแล้วข้าวของวันนี้
ถ้ามันก็ไปมื้อเย็นก็ได้
เหรออ๋อสงสัยเขาจะให้เยอะอีกแล้วเขาคิดว่าพอจะทานได้เยอะไง อ๋อความจริงทานไม่ค่อยได้มากเนาะหรือไม่ชอบก็ไม่รู้ไม่ชอบ
ไม่ค่อยได้ทำอะไร
อ๋อมันอยู่เฉยๆ
มัน นั่งกินก็มันไม่จำเป็นต้องกินมาก
อ๋อไม่จำเป็นต้องกินมาก
ไม่ได้หิวมากมาย
อืม เอาละว่าถ้าเราจะกินก็ให้มันจำเป็นก่อนก็แล้วกันนะถ้ายังไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องกิน ไอ้ของเก่านั้นบางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องกินแล้วของใหม่นี่ก็เยอะอีกแล้วอ่ะ ถ้าบอยตอนเช้ามันกินไม่หมดก็ไม่เป็นไรละเอาคืนก็ได้ เอาใส่เป็นโตคืนมาก็ได้เนาะ เอาเอาของใหม่กินของใหม่นี่ก็คงพอแล้วมื้อเพลกับมื้อเย็น แบ่งนะแบ่งแบ่งแบ่งที่เราจะเอาไว้มื้อเย็น เอานะพอใช้ได้คุณจินเป็นไงฮะคุณจิน
คือตอนที่กลับไปนะสองวันแรกก็
ค่ะ
แพ้ไอ้ ไอ้ดอกไม้นะคะเพราะว่าลมมันพัดมา
อ๋อ
ก็ปวดศีรษะ ปนกับไอ้
อ๋อ
โอโซนอ่ะก็เลย ปวดไปสองสามวัน
เหรอโอ้ปวดหลายวันเลยเหรอ
แล้วก็เป็นลมพิษ
เป็นลมพิษด้วย เอาเลยไม่สะดวกไปเลย
แล้วก็พอพอเมื่อเมื่อวานซืนเมื่อวานเมื่อวานนี้รู้สึก
เอาเหรออยู่ได้อยู่กับปัจจุบันได้ อืม
แต่
อยู่เหมือนเดิมไหม
ไม่เหมือนเดิมรู้สึกฟุ้งซ่าน
สั้นเหรออ๋อ รู้บ้างก็ดีแล้ว
จะเรียนถามอาจารย์ว่า
อ่า
เออ เวลา เวลาเรามาดูเนี่ยนะคะ
อืม
ถ้าตั้งใจว่าดูรูปนั่งเนี่ยไม่ค่อยจะไม่ค่อยรู้สึก
ก็แล้วคุณตั้งใจทำไมล่ะ
พอดูเฉยๆกลับรู้สึก
อืม ก็นั่นน่ะสิก็ตั้งใจนอนผิดไปแล้วไง ตั้งใจนิดเดียวผิดแล้ว
รู้สึกรุนแรงเลย
ค่ะนั่นแหละก็เลยแรงก็ยิ่งผิดใหญ่ ดีอะคอไม่แข็งปะ
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเลยไป
อ่าเลยเลย เลยไปก็จะมีเรื่อง อ่าดีแล้วสังเกตดีเนี่ยเนาะตรงเนี้ย
เออพอสังเกต
เขารู้น้อยอ่ะยังดีกว่าคุณดีกว่าเป็นเรื่องอย่างอื่น รู้นิดเดียวก็ดีแล้ว บางทีแล้วแต่แล้วแต่ถ้าร่างกายเราดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บบางทีเขาก็รู้ได้นานๆก็ได้ หรือย้ายจากอารมณ์อื่นไปรู้อารมณ์อื่นต่อก็ได้ปัจจุบันทุกอารมณ์เลยล่ะ เป็นปัจจุบันทุกอารมณ์มีอยู่ทุกอารมณ์แต่ตัวรู้เนี่ยมันไม่มี อันนี้เราหัดเขาเนี่ยเราอบรมเขาตัวรู้นี่มีขึ้นก็สะดวกไปหมดนั่นแหละ ดีแล้วตาบอดตาไม่บอดก็ยังดีเนาะ อ่าแล้วอย่างอื่นมีอะไรอีกไหม
อย่างอื่นก็จะไม่มี
ตอนนี้ก็ยังช่วยแล้วใช่ไหมฮะร่างกาย ขี้แพ้
ไปดูได้
พอดูได้ แต่เรื่องแพ้นี่เนาะแหมเป็นกันเยอะมากเลย อันนั้นก็ไม่มีอะไรนะฮะค่ะสาธุอย่างนั้นก็หมดเวลานิมนต์ท่านอาจารย์แล้วค่ะสาธุ
ขออนุโมทนาต่อคุณโยมอาจารย์
ค่ะ
และก็นำพุทธพจน์ที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตคืออายุมีประมาณน้อยถูกชราต้อนเข้าไป ชีวิตที่ถูกชราต้อนเข้าไปแล้วย่อมไม่มีที่ต้านทาน ผู้เห็นภัยในมรณะนี้ พึงละโลกามิตรเสียมุ่งสันติเถิดขอให้ท่านทั้งหลายจงผู้ไม่ประมาทเจริญสติปัฏฐานทุกท่านเถิด
ค่ะ ค่ะสาธุสาธุสาธุเรากำลังถูกชราพยาธิต้องไปสู่ความตายอยู่ทุกคนนะคะ สาธุ